นุ่นเผยสาเหตุที่สามีไม่ร่วมฉลองวันเกิดและไม่มีอะไรพิเศษให้ เรียกว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่เป๊ะไม่เปลี่ยนจริงๆสำหรับสาวนุ่นวรนุชที่เข้าสู่วงการบันเทิง จากการชักชวนของแก้วพรีเมียร์และได้แสดงละครเรื่องแรกกับทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2540 เรื่องปอบผีฟ้ารับบทม่านไหมประกอบคู่กับนุติเคมโยธิน ในฐานะนางเอกใหม่ช่อง 7 แต่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักจนกระทั่งปีพ.ศ. 2547 นุ่นเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดัง จากการรับบทดาวนิน ปวงคำ ดาวนิน ประดับเดือนเด่น ในละครเรื่องแม่อายสะอื้น ประกอบคู่กับวีรภาพสุภาพไพบูลย์และหลังจากที่หมดสัญญากับทางช่อง 7 ในปีพ.ศ. 2554 นุ่นได้ผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัว และได้รับงานแสดงละครเรื่องทองเนื้อเก้ากับทางช่อง 3 ในบทลำยอง โดยบทบาทนี้ก็ได้ทำให้นุ่นโด่งดังเป็นพลุแตกจนทำให้นุ่นมีผลงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง แถมสาวนุ่นยังดูแลตัวเองเป็นอย่างดีไม่ว่าอดีตหรือปัจจุบัน เธอก็สวยไม่เปลี่ยน แต่หลังจากที่สาวนุ่นแต่งงานกับต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทเจ้าของธุรกิจเบียร์สิงห์เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 ชีวิตของสาวนุ่นก็ยิ่งแฮปปี้ขึ้นทุกวัน ล่าสุดนุ่นได้ออกมาเผยเหตุผลที่ช่วงวันเกิดที่ผ่านมา ไม่มีภาพโมเมนต์หวานๆกับสามีออกมาให้เห็น แต่สาวนุ่นกลับใช้ช่วงวันเกิด อยู่กับเพื่อนๆแทน โดยเธอได้เผยว่าวันเกิดก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งที่ตัวเลขเพิ่มขึ้น แต่ก็ยังใช้ชีวิตทำทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่ได้คิดว่าวันเกิดแล้วจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้าง เป็นวันที่ได้อยู่กับเพื่อนๆ คุณสามีเขาเป็นโควิดค่ะ เซอร์ไพรส์มากก็เลยอยู่กับเพื่อนๆ ไม่มีส่งของขวัญค่ะ ปกติทานข้าวกับครอบครัวค่ะ ปีนี้ก็ทานกับเพื่อนๆค่ะ ไม่มีขอของขวัญไม่เคย request เลยค่ะ ให้อะไรก็รับหมด ถามว่าได้ชิ้นใหญ่ไปแล้วหรือเปล่า ไม่ต้องบอกก็ได้